ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PECHON ครับวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเล่าเรื่องนะครับผมก็เป็นเรื่องราวสมัยเด็กที่แบบกูจำได้แล้วกูไม่ลืมมันเป็นแบบช่วงวัยอนุบาลที่ไอ้ที่มันโคตรฝังในความทรงจำผมเลยเว้ยตั้งแต่เด็กนะครับผมผมก็เกิดมาแล้วก็ผมก็อยู่กับแม่มาโดยตลอดแล้วก็ตั้งแต่เกิดแหละจนถึงอายุสี่ขวบจะต้องไปโรงเรียนละก่อนไปต้องไปซื้อพวกแบบชุดอุปกรณ์เซ็ตการเรียนของนักเรียนใช่ไหมล่ะไอ้เหี้ยตอนนั้นกูแบบโคตรดีใจเหี้ยทั้งชุดนักเรียนรองเท้าลายเบนเทนแล้วก็ถุงเท้าแบบลายเบนเทนกางเกงในกูยังลายเบนเทนอะกูจำได้นะเว้ยซึ่งทางบ้านผมเนี่ยก็พาไปซื้อของก่อนที่แบบจะเปิดเทอมประมาณหนึ่งอาทิตย์ได้เว้ยได้ของมาอู้โคตรดีใจลองใส่แล้วโคตรดีใจเว้ยแล้วเวลาก็ผ่านไปมันเริ่มใกล้เปิดเรียนขึ้นเรื่อยๆประมาณ สามถึงสอง วันสุดท้ายก่อนจะเปิดเรียนใจกูเริ่มแป้วคือตอนนั้นน่ะมันเป็นความรู้สึกที่แบบเราไม่กล้าเพราะว่าแบบมันเหมือนเป็นสิ่งที่ใหม่มากๆสำหรับเราเว้ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนเป็นเหมือนกันไหมแต่ว่าแบบตัวผมอะถ้าเกิดอะไรที่ไม่เคยทำอะถ้าต้องไปทำแบบครั้งแรกอะก็จะแบบรู้สึกกลัวนิดนึงเว้ยมันมันกลัวไปหมดอะไม่กล้าไปอะพอถึงวันที่ต้องไปจริงๆอ่าตอนนั้นเนี่ยบ้านผมเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจนนะผมก็ไม่ได้มีแบบรถมอเตอร์ไซค์ไปส่งก็ผมก็นั่งกับแม่เป็นจักรยานผมนั่งซ้อนท้ายแม่ไปนะผมแม่ก็พาผมขี่ไปปึ๊บจากนั้นก็ถึงโรงเรียนนะผมพอถึงโรงเรียนเนี่ยผมก็ลงจากจักรยานแม่เว้ยแล้วแม่ก็เดินไปส่งผมที่บันไดพอไปแล้วก็จะเจอครูใช่ไหมพอเจอครูปุ๊บแม่ก็หวัดดีค่ะก็แบบฝากลูกด้วยนะทีนี้ พอจังหวะที่แม่กำลังจะเดินกลับผมแม่งคว้ามือแม่เว้ยแล้วก็แบบมองตาแม่ณตอนนั้นไม่มั่นใจว่าคิดอะไรอยู่แต่ถ้าผมเดาตอนนั้นในใจกูน่าจะแบบอย่าไปเลย อยู่กับผมเถอะนะขอร้องพอผมคว้ามือแม่ปุ๊บแม่ก็ไปไม่ได้แม่ก็แบบเออใจนึงแม่ก็แบบอาจจะแบบเห็นใจผมแล้วมั้งแม่ก็แบบอ่ะโอเคเดี๋ยวยอมอยู่ให้ใช่แม่กูยอมอยู่กับกูที่โรงเรียนก็โอเคครับผมแม่ผมก็โอเคเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนจนกว่าผมจะรู้สึกโอเคตอนนั้นมันยังไม่เข้าแถวทีแม่งผมจับมือแม่แล้วก็แบบผมยืนแอ้งแม้งในดงท่ามกลางนักเรียนที่กำลังวิ่งเล่นกันนะทุกคนคิดดูดิผมก็จับมือแม่แล้วก็ยืนมองซ้ายมองขวาปึ๊บปึ๊บปึ๊บจนถึงเวลาเข้าแถวกูก็ยังไม่ปล่อยมือแม่ ไอ้เหี้ยผมจับมือแม่แบบแน่นมากๆที่แบบผมไม่กล้าปล่อยว่าผมแบบไม่กล้าแบบมันไม่กล้าเลยอะที่จะแบบอยู่คนเดียวตอนนั้นอะจนแม่ก็แบบอยู่กระทั่งตอนผมเข้าแถวแม่ก็เข้าแถวกับผมด้วยปุ๊บพอเข้าแถวทำกิจกรรมหน้าเสาธงอะไรเสร็จไหว้พระบลาบลาบลาอะไรเสร็จใช่ไหมเขาก็จะให้เข้าเรียนซึ่งแม่กูก็น่าจะควรกลับได้แล้วแต่ว่ากูยังคว้ามือแม่ไว้ทุกคน ใช่แล้วผมก็พาแม่เข้าไปนั่งในห้องเรียนด้วยมึงคิดสภาพแม่กูต้องไปนั่งเรียนกับกูในชั้นอนุบาลหนึ่งเพราะกูไม่กล้าอยู่คนเดียวแต่วันนั้นคือแบบครูก็ไม่รู้ทำยังไงแม่กูก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันกูจับมือแม่ไว้แน่นมากว่ากูอยากอยู่กับแม่แล้วทีนี้มันก็จะเป็นของอนุบาลนะเนาะครูเขาก็จะแบบบลาบลากับนักเรียนผมจำไม่ได้ว่าครูสอนอะไรบ้างหรือแบบการเรียนตอนอนุบาลเป็นยังไงผมจำรายละเอียดตรงนั้นไม่ได้เว้ยกูจำได้นึงคือแผ่นป้ายองุ่นตอนนั้นน่ะเหมือนครูถามแผ่นป้ายองุ่นคืออะไร ครูแม่งถามผมนะผมแบบไม่ตอบผมหันมองแม่แม่มันคืออะไรอะตอนนั้นแบบผมติดแม่แบบมาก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 จนแบบใช่ผมพาแม่เข้าไปนั่งเรียนคือแม่มาส่งผมตั้งแต่เจ็ดโมงเว้ยแล้วแม่ก็ต้องอยู่กับผมอ่ะยันกระทั่งถึงสิบโมงตอนที่ผมแบบพักกินข้าวตอนนั้นอ่ะแม่ถึงจะต้องค่อยแบบแอบกลับบ้านไปเพื่อไม่ให้ผมรู้ตัวเว้ยเพื่อจะให้ผมเนี่ยสามารถอยู่คนเดียวได้ พอจังหวะที่แม่กลับไปเท่านั้นแหละครับทุกคนกูแม่งร้องไห้โฮแบบโฮเลยอ่ะตรงตอนนั้นก็แอบสงสารครูเหมือนกันนะกูเป็นถ้ากูเป็นครูตอนนั้นนะกูก็ไม่รู้ทำยังไงกับกูเหมือนกัน คือผมร้องไห้โฮเลยเว้ยตอนตอนแม่กลับไปอ่ะจนครูก็แบบเออแบบโอ้แล้วก็พาผมเข้านอนแบบนอนกลางวันตอนอนุบาลใช่ไหมหยุดร้องไห้แล้วก็หลับไปครับผมตื่นขึ้นมาก็ ไม่มั่นใจว่าตื่นกี่โมงอะแต่ว่าก็ตื่นขึ้นมาก็ทำนู่นนี่นั่นของเด็กอนุบาลแล้วแล้วก็กลับบ้านนะผมตอนนั้นผมกลับบ้านประมาณบ่ายสามครึ่งนี่คือเป็นเรื่องที่แบบผมจำได้แบบไม่ลืมจริงๆนะ แล้วก็มีมีเหตุการณ์หนึ่งก็คือมันเกิดขึ้นตอนอนุบาลนี่แหละอนุบาลกูทำวีรกรรมไว้แบบค่อนข้างเหี้ยที่อยู่ในใจมันมันเยอะมากเว้ยแต่เดี๋ยวผมค่อยมาเล่าใน part ต่อไปนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด sub ให้ด้วยนะผมเป็นเรื่องราววัยเด็กของผมนั่นเองนะผมก็ใครที่มีเรื่องราวประสบการณ์ยังไงก็ลองมาแชร์กันได้นะผมก็โอเคไว้เจอกันใหม่ครับผมกับคลิปหน้าขอบคุณครับ
ขอแค่เราอยู่ด้วยกันทุกวันและนี่คือช่อง PECHON